แม้จะมีการปิด 9 หมู่บ้านตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้ว 83 คน โดย 3 คนใน 10 คนนะคะ ถูกส่งตัวอย่างไปตรวจพบเป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้ แต่ว่าล่าสุดพบกลุ่มเสี่ยงกลุ่มใหม่ที่เดินทางไปมัสยิดแห่งหนึ่งในชุมชนที่ถูกปิดค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องขอให้มารายงานตัวเพื่อตรวจหาเชื้ออย่างเร่งด่วน คุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานจากตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสคุณติชิลาเชิญค่ะ
ดูเหมือนว่าสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ในตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนั้นจะยังไม่นิ่งนะคะเพราะว่ายังพบผู้ติดเชื้อและกลุ่มเสี่ยงเพิ่มเติมค่ะขณะเดียวกันในชุมชนใกล้เคียงนั้นต้องมีการตั้งจุดสกัดและปิดเส้นทางนะคะเพื่อป้องกันการระบาดมาสู่ชุมชนรอบนอกค่ะ เจ้าหน้าที่ยังคงตรึงรั้วลวดหนามแบบหีบเพลงในทุกเส้นทางที่เชื่อมต่อกับ9หมู่บ้านในตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะโดยเฉพาะในเส้นทางธรรมชาติเพื่อป้องกันการลักลอบหนีออกนอกชุมชนโดยไม่ผ่านการคัดกรองไวรัสโควิด -19 ซึ่งพบสายพันธุ์แอฟริกาใต้จำนวน3คนจากตัวอย่างที่ส่งสุ่มตรวจ10คนทำให้ทางอำเภอนั้นต้องขยายระยะเวลาในการปิดหมู่บ้านออกไปอีกจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยแต่ละจุดที่ปิดสนิทนั้นเจ้าหน้าที่ได้เพิ่มกำลังทั้งทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะคะและในแต่ละหมู่บ้านที่ถูกปิดก็จะมีการจำกัดเส้นทางเข้าออกให้เหลือเพียงทางเดียวเพื่อเป็นการสกัดกั้นอีกชั้นหนึ่งค่ะ
ให้แยกเป็นหมู่บ้านเลย ให้ดูแลทุกหมู่บ้านเลยโดยที่ว่าแบ่งเป็นปลัดอำเภอนี่ แต่ละหมู่อย่าง9หมู่บ้านก็ปลัดต้องมาดูแลว่าทำบนนี้กี่คนทำบนนี้กี่คนกี่คนเข้าถึงทำบนเลยเข้าถึงหมู่บ้านเลย
โดยล่าสุดในอำเภอตากใบนั้นมีผู้ติดเชื้อแล้ว 83 คนนะคะและยังถูกกักตัวเพื่อเฝ้าสังเกตอาการในศูนย์กักในชุมชนอีกเกือบ100 คนนอกจากนี้ยังพบกลุ่มเสี่ยงใหม่ในชุมชนที่ถูกปิดคือกลุ่มผู้ที่ไปละหมาดที่มัสยิดดารุฟัลละในหมู่ 5 ตำบลเกาะสะท้อนตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมซึ่งเจ้าหน้าที่ให้มารายงานตัวที่ศูนย์กักและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะสะท้อนหลังพบผู้ติดเชื้อไปละหมาดค่ะ ส่วนอีกคลัสเตอร์ที่เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวมาสังเกตอาการคือผู้ที่ทำงานในบริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีที่พบผู้ติดเชื้อกว่า 2,000 คนนะคะทำให้โรงงานนั้นต้องปิดกิจการแรงงานบางส่วนจึงต้องเดินทางกลับภูมิลำเนารวมถึงในอำเภอตากใบเช่นเดียวกับที่จังหวัดปัตตานีที่พบแรงงานในโรงงานดังกล่าวติดเชื้อแล้ว 4 คนโดยล่าสุดเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในอำเภอสายบุรีซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวพร้อมผู้สัมผัสใกล้ชิดไปอยู่ในศูนย์กักทั้งหมดแล้ว ทั้งนี้ในบริษัทแคลคอมมีพนักงานใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวนมากนะคะเนื่องจากก่อนหน้านี้กระทรวงแรงงานได้ผลักดันโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชนหรือ Co-payment โดยร่วมกับบริษัทแคลคอมส่งเสริมการมีงานทำเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะการจ้างงานเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้มีผู้สมัครจำนวนมากค่ะโดยข้อมูลณวันที่ 12 ธันวาคม มีเยาวชนจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เดินทางไปทำงานที่บริษัทแคลคอมจำนวน 881 คน มาจากจังหวัดปัตตานี 211 คน จังหวัดยะลา 76 คน และจังหวัดนราธิวาส 594 คน โดยแต่ละจังหวัดได้กำหนดให้แรงงานเหล่านี้รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่ เพื่อเข้าสู่กระบวนการกักตัว 14 วันค่ะ และภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือบรรยากาศในส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ มีการตรึงกำลังแน่นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการนำลวดหนามแบบหีบเพลงนั้นมาสกัดกั้นไว้นะคะ โดยพื้นที่จุดนี้เป็นพื้นที่กั้นระหว่างหมู่ 3 ตำบลเกาะสะท้อน และหมู่ 3 ตำบลโคสิตเพื่อสกัดกั้นไวรัสโควิด -19 ไม่ให้ระบาดออกนอกชุมชนค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณติชิลาค่ะ